ผมวันนี้ครับผมเช้านี้ ทหารเพชรจ้าฮะตื่นขึ้นมาง่วงนอนนะครับผมมามาเดี๋ยวจะพาไปทำงานนะครับผม มาเลยมาเลย เอ๊ะดูนะครับดูทหารสุดหล่อ ทหารเพชรจ้าสุดหล่อนะครับครับผมก่อนลูกมาพี่พี่อ่ะอ่ะนี่อ่ะอ่ะเร็วเร็วเร็ว มาพี่อืม ครับผมก่อนครับผมก่อนพี่พี่มา มา ครับผมก่อนทหารเพชรจ้านะครับดูนะครับชุดสุดหล่อเลย อ่า อ่ะอ่ะ อ้าวครับผมครับผมก่อน F อืม F ดีดี F อ่ะอ่ะ อ่ะ จากหน่อยเดี๋ยวพลอยพาไปทำงานไป ไปทำงาน สมส่วนเลย ทหารไทยใจกล้าเพชรจ้านะครับผม